โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ใน map Dead Rails นะครับผมนะ เออก็คือ map ที่ผมได้ลองเล่นแล้วก็ไม่ผ่านด่านในคลิปแรกนะครับผม ในคลิปนี้ผมมากับเพื่อน สอง คนนะครับผมทำให้ผมสามารถไปถึงด่านสุดท้ายได้นะครับผม แล้วก็ผ่านด่านที่ แปดหมื่น เมตรนะครับผม ก็คือจบเกมนี้แล้วนะครับผมนะ โอเค จะเป็นยังไง มันจะมีอะไรเหตุการณ์อะไรรอผมอยู่บ้าง ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมนะ Let's go
They call me a god. They call me a god.
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
ก็ต้องซื้อถ่านนะ
เออ ซื้อถ่านก่อน
เอาทองไปขายเอาทองไปขายไป
เอ้ยเอ้ย ทองอยู่กับกูเหรอหรืออะไร
ไม่มันมันเลือกได้อะมันแบบหนึ่งเดี๋ยวเราต้องไปคนเอาไป
อ๋อ เลือกในจากในนั้นใช่ป่ะ
ใช่
แม่งเอ๋ย
ก็มันจะมีคนหนึ่งที่ต้อง
อันนี้อะไรวะเนี่ย เออไม่ต้องซื้อหรอก เราซื้อคบเพลิงดีกว่า นี่ฮะจากคลิปที่แล้วแม่งกู
ซื้อถ่านไว้
กูอุตส่าห์ซื้อมาไอ้ห่า เอ้าเหี้ยต้องดึงมาด้วย ลืม
ไอ้เหี้ยมึงได้ซื้อถ่านไหมเนี่ย
ซื้อเนี่ยถ่านนะถ่านราคาเท่าไหร่
เออไป
เอ้าเหี้ยไม่พอว่ะ
อ๋อเหี้ยละไอ้สัสเมียนเดียวไปได้ป่าวะ
ได้ปะวะ มึง
แล้วมึง
แล้วทองมันเอาไปขายได้ปะ
ขายได้มึงขายไปยังเนี่ย
ยังไม่ได้เลยนะทองอยู่ไหนนะ
เอ้าแล้วมันวางอยู่กับพื้น
จริงเหรอ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้วะ
เนี่ยเอาไปขายดิเนี่ย
ไหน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 เอามาดิมาดิมาดิ โธ่
ไม่มึงเออ โอ้โหกูก็นึกว่าขายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ ยังไม่ได้ขายดิ
ไป
ไปซื้อถ่านก่อน <coughs> มันเอาเก็บใส่กระเป๋าได้ป่าวะ ไอ้กระเป๋าเนี่ย
เอาอะไรเอาอะไรเก็บหมายถึงอะไร
ไอ้เนี่ยไอ้กระเป๋านี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย ที่มันเขียนว่ากระเป๋า
มึงก็ กระเป๋าเอาไว้เก็บของไง
อ่า
เออก็แบบ เวลามึงจะของขายอะไรเงี้ย หรือหรือถ่านอ่ะมึงซื้อถ่านมึงก็เก็บถ่านถ่านไว้ในถุงก็ได้
อ๋อ โอเค เราต้องเก็บไว้ในถุงนะ
เออ ถ้าถือมามันจะนั่นไงมันแปลกๆอ่ะเออ
ใช่ไหม กด F ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค เข้าใจละ โอเคแล้วกูมี
เดี๋ยวกูไว้นี่นะเดี๋ยวกูทำกันเดี๋ยวกูทำกันนั่นหน่อยนะ
การตกใช่ไหม
แบบว่า ไม่ไม่กันซอมบี้อ่ะเวลาซอมบี้มามันจะกระโดดเข้าไม่ได้
อ๋อ เออ เนี่ย เนี่ย ตอนที่กูเล่นตอนนั้นแม่ง โอ้โห พวกเด็กพวกนั้นแม่งทำกูซะ
กระโดดเข้าไปได้อยู่มั้งลำบากเปล่าวะลองไปดิมึงอะ
ดูดิ
ลองกระโดดเข้าไปเลย
นี่ไง
ลำบากไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าชุลมุนอะ
ไม่นะ
เวลาชุลมุนอะไม่รู้
มันไม่มันมาไม่ได้เว้ย
เออ ไม่เป็นไร เราก็อยู่ในนั้นอย่างเดียวไง
อ่ะการคนขับอ่ะเพื่อเผื่อไอ้ตัวขโมยยิง
อันนี้คือปักไว้แล้วใช่ไหมคบเพลิงเนี่ย
ปักแล้ว
โอเค
จะควรไปปักด้านในไหมเผื่อมึงจะดูไมล์รถอะไรอะแบบคนขับอ่ะหรือว่าจำเป็นไหม
มึงซื้อมาแล้วเหรอ
เพราะมันมืดอ่ะ
ก็เออปักหน่อยก็ได้ไป
คือ
เดี๋ยวไม่เห็นไอ้น้ำมันหมดหรือเปล่าไง เพราะไงเราอยู่ข้างในอยู่แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย มึงจะนั่งในนี้ด้วยใช่ไหม
เออแน่นอนอยู่แล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยมันวางยาก
ไม่บางทีกูก็กระโดดไปข้างนอก
กูวางเหี้ยอย่างนี้ได้ยังไงวะไอ้สัตว์มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
มันวางตรงกลางนี่เลยได้ไหมเนี่ย อ่ะไอ้เชี่ยเออปักได้ละเออ
วางไม่ง เออ
<laughs> เออเอา
ถ่านใส่แล้วเนาะไปนะ
ใส่ยังวะใส่แล้วมั้งเนี่ยมันมีเชื้อเพลิงแล้วเนี่ย เชื้อเพลิงอยู่ประมาณเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ มันก้อนเดียวหรือเปล่ามึงลองเช็คถุงมึงดิ
ยังมีอยู่ สองอัน
เออ สองอันคืออะไรวะถ่านเหรอ
เออกูซื้อมาสองก้อน
ใส่ไปซะ
ใส่ไปอีกปะ
กด F เออ
อ่าใส่ไปแล้ว
ใส่เลยเอียนเนี่ย
เอาใส่ไปแล้ว
โอเค
เยอะละเยอะละ
ไอ้เหี้ยบ่ายสามไอ้สัตว์เอ้ยไม่ใช่ในชีวิตจริงนะในเกมนะเห็นปะ
ในเกมในเกม ในชีวิตจริงก็บ่ายสามไหมเหี้ย
สามทุ่ม เออไอ้นี่เลยไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะตัวเหี้ยอะไรวะนะ
แม่งสี่โมงแล้ววะ อะไรวะตรงนี้
เห็นใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยมัน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรต้องบุก เฮ้ยนี่เลย
เฮ้ย เฮ้ยมีอยู่ตรงในในในบ้านอะ
เอา เก็บไปเชื้อเพลิงเราก็ทุบจากด้านนอกอย่าอย่าอย่าชิดบ้านนะ
เออ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
ไปไปข้างในไปข้างในดีกว่า มีกี่ตัววะ
ไปไปเก็บเก็บของซะ
เฮ้ยเฮียมันยังไม่ตายไอ้สัส
เฮ้ย เยอะเก็บซอมบี้แล้วกูอะ
เหี้ย อ๋อคือโอ้โหวันนั้นกูลากไอ้เหี้ย
เก็บ มีกำแพงมีกำแพงกันกระสุนเนี่ยเหี้ย
เนี่ยกูเก็บอะไรพวกนี้ไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยนี่เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยเนี่ยกูจำได้
เออ ใช่ใช่ไอ้เหี้ยอันนั้นก็เก็บไปขายซะ เก็บไปให้หมดเลยนะของขาย
ขยะเป็นเชื้อเพลิงเอาเอาเอา
เก็บ
เก็บให้หมดเลย
เก็บศพ เน้นเน้นเก็บเชื้อเพลิงไปกู
ไปแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไว้ตรงคนขับแล้วกันนะ
อืม บังไปเลยเนาะ
เดี๋ยวตรงนั้นเอาไปไว้ข้างๆฝั่งมึง ไว้มีตังค์ค่อยซื้อไอ้เหี้ยตอนนี้ไม่ยังนั่น
แล้วมันกดมันกดให้มันอยู่นิ่งไงอ๋อกด แซด อะ
เออได้
โอ้โห ตอนนั้นกูไปกับพวกเด็กๆโอ้โหตายเด็กๆพากูซะแบบเอาซะกูแบบแย่เลยตอนนั้นในคลิป
โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องล็อกติดนั่นนะมั้งเอาไปใส่เลยแล้วกันกูอะ
เออ
ศพอะ
ไปเลยไปเลยเอาเหี้ยเอา
อะไรวะอ๋อติดปืน
บักบักว่ะ เอา
เอ๊ะ
เอาเอา
เฮ้ยเอา
เอา เอากระเด็นไปข้างหลังนู่นอะไรวะนะโอ้ยเชื้อเพลิงยาวๆอย่างเงี้ย
โอ้มืดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหตอนนี้ผู้ชมคนนี้พวกผมไปกันแล้วเนี่ยโคตรโหดอะเล่นสองคนไงอย่างน้อยกูมีคบเพลิงแล้วเนาะเฮียตอนนั้นเล่นซะคบเพลิงกูล่วงแต่ตั้งแต่ต้นเลยอย่างน้อยก็ไม่มีซอมบี้
อะไร อะไร ไอ้เหี้ย เออเล่นเล่นกับคนอื่นเยอะนะ
ซอมบี้เข้าตรงนี้ได้ไปเนี่ยตรงข้างๆกูเนี่ยข้างซ้ายเนี่ย
ไม่ได้ถ้าถ้ามันซ้อนกันมันอาจจะเข้ามาได้ก็ได้แต่ว่าไม่มีทางอะไม่มีทางหรอกเชื่อกู
เออ ไม่เป็นไรเรามีพวกเว้ย
เราลุมฟันตรงเนี้ยยืนด้านในนี่แหละเออ
เออ เรายืนแถวๆนี้แล้วก็ตุ่มตุ่มตุ่มไปหัวน้ำมันหมดแม่งเร็วจัดเลยเฮียลงลงแป๊บเดียวลงเลย
มาแล้ววะ เราเราจะแวะฆ่ามันเพื่อเชื้อเพลิงไหมหรือว่าจะนั่น
ก็
จะฆ่าก็ตรงนี้นะมาแล้วเห็นปะ
มันเยอะป่ะ มันมีเยอะป่ะวะ
ฟาดแม่งเลยนะ
อ่า มันมันมาแล้วเหรอ
ไม่ต้องเก็บนะไม่ต้องเก็บนะรอก่อนเออมันมาไม่ได้นะถ้ามันปีนขึ้นไปข้างบนมันก็แค่ฟาด
ใช่
ทะลุหลังคาเฮ้ยเอาฟาดถึงบอกอ่ะเอาตายแล้วนะตัวด้านล่างอ่ะ
ใช่ใช่ <laughs> แล้วเอาแล้วเดี๋ยวรอเช้าก่อนนะให้ลงไปใช่ไหม
แล้วแต่ยังไงก็ได้เพราะเราเชื้อเพลิงเราเยอะอยู่นะ
มันมืดเลยเดี๋ยวลงลงลงไปเขาจะเห็นเอ้ยมันจะเห็นเรา
ใครใครมันฟาดกู
เนี่ยข้างหลังเนี่ยเออแต่มึงเก็บมาแล้วใช่ไหมเชื้อพงเชื้อเพลิงอ่ะ
หลับ มองไม่ เก็บไปแล้วแต่ตัวเมื่อกี้ไม่รู้หล่นไปหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดู
เออมันมืดเลยดิมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยโหมืดจัด
มือจริง
มืดจัด
มองไม่เหี้ยเลยสัส
มืดจัดนี่ว่าออกไปอะ
เดี๋ยวกูเช็คได้แค่เป็นเฮ้ยอะไรนี่
เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะเฮ้ยช่วยช่วยจากข้างในช่วยจากข้างในช่วยจากข้างในได้ปะได้ปะเอา
ไข่ ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อ
โหมันตีแรงอยู่วะเหี้ย
แรงดิแป๊บเดียวมันจะตายแล้วออกมาข้างนอกก่อน
ไอตัวตัวนั้นเหมือนร่วงไปมั้งเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อกูทำไมต้องกระโดดเข้ามาแล้วกูต้องไปนั่งอยู่ตรงรถตลอดเลยวะ
เออ
โอ้ยเฮียมันตีโดนเออสายกระโดดเข้ามาจะมาเข้ามาหลบเฮียไอ้เฮียเชื้อเพลิงกูเต็มอีกแล้วไอ้เฮียดูดิว่าเที่ยวนี้จะไปกันได้เยอะแค่ไหนกันเชียว
เออใช่ไหม ไม่เสียดัก ตีห้าเช้าได้ เช้าอ่ะกูเช็คก่อนมันร่วงมาศพอ่ะใช่ไหมเอาเนี่ยโอ้โห
มา เช้าแล้วศพไปไหนหนึ่งตัววะที่เราเห็น
นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเออเออม้านี่มันเอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ป่ะ
ได้แต่แต่ต้องฆ่ามันก่อนเลย
โอ้โหวิ่งเร็วเดี๋ยวเคยลองไปหามันอยู่ไอ้นี่อะไรคันโยกเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ก็เอาเอาไปขี่ก็ได้เป็นบีบแต่ลองดิ
เออเอามันคลิกยังไงวะ
แบบเป็นของของไฟอ่ะกดรัวๆมั้งคลิกรัวๆด้วยบางทีน่าจะโดน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ล่วงล่วง
เยอะ
เอ้ยเชี่ยก็กะจะกระโดดแบบไปกดอันนั้นในสัตว์ไอ้ห่าเสียงอะไรวะ
เนี่ยได้ยินเสียงปะ รถไฟอ่ะ
อ่าอ๋อเออเออ
อ่ะ เออแบบเหมือนแจ้งเตือนนะว่าจะไปแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยเออเหี้ยไม่ต้องแจ้งเตือนหรอก
เอากำแพงมาบังกูมองไม่เห็นเลยมันมันไม่มีบ้านข้างๆเนาะตอนนั้น
<laughs> ไม่กูก็ไม่เห็นว่าแต่ด้านด้านซ้ายไม่มีด้านขวาก็ไม่น่ามีกูกระโดดดูไม่ได้ไงเพื่อน
เออ ด้านขวาไม่ ไม่เห็นวะไม่มีนะ
ด้านซ้ายไม่มีด้านซ้ายไม่มีเฮียลุงงี้เว้นไว้ช่องหนึ่งดีกว่าโอ้ด้านซ้ายโล่งเลยว่ะเฮียยังได้อยู่เชื้อเพลิงยังพออยู่
เออโลกจริงว่ะขวามือก็ไม่มี
เอออะไรวะน่ะด้านเออด้านขวาก็ต้องดูผ่านตอนที่มันผ่านไปแล้วเท่านั้นไม่มี
โหแล้ว ที่ด้านขวาแม่งเป็นหมู่บ้านวะไม่ไม่ไม่ควรวะ
โอ้ซอมบี้เต็มมาเลยหมู่บ้านอะ
เออเหมือนจุดตอนตอนเราเข้าเกมอะแม่งหมู่บ้านเที่ยน่ะ
เยอะเกินเนาะไม่ไหวเฮ้ยเฮ้ยมันมีเสียงเพลงได้ไงวะ
ก็มันตึงไง
แสดงว่าเริ่มมีเริ่มมีอะไรดิ
ดูดิแม่งวิ่งตามมาวิ่งตามเรามาเต็มเลยสัตว์
จริงเหรอ
เออแต่ว่ามันเดินไปทางอื่นแล้วแต่ก็วิ่งตามมาทางเราแหละ
ถ้าลงไปตอนนี้ก็คือแย่เลยปะ
แย่นะเฮ้ยนี่ถึงจุดไอ้นั่นละโอ้โหมึงไม่ปล้นเลยเลยเหรอ
ฮะ
มันไม่ให้เราปล้นเลยเลยอะไอ้นี่ถึงนี่แล้วไงมึงเอาของไปขายอะตอนนี้
เออเดี๋ยวเอาของไปขายกันแล้วเอาเงินไปทำอะไร
ดูก็จะซื้ออะไรก็ลองดู
อ๋อเอ้ยมันกลับมาที่เดิมเหรอเนี่ยหรืออะไร
เอาไปขาย ก็มันเป็นอย่างเงี้ยทุก
อ๋อคือมันคล้ายๆกันหมดเหรอ
เออได้
เอาขายตรงไหนวะเนี่ยอ๋อไปขายตรงนู้น
นู่น
เออเออ
กูกูมาเช็คผ่านไง
เอาละ อันนี้อันนี้มีอะไรวะเนี่ยเนี่ยเฮ้ยมีปืนด้วยเหรอ
ร้านร้านปืนใช่ตังค์มันจะพอป่ะเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรหมาป่าศพเหรอ่ะหรืออะไร
น่าจะแพง เออลองดูดิอันนี้คือที่ขายของหรืออะไรเนี่ย
โอ้ศพอ๋อไม่มันเป็นมึงเวลามึงฆ่า
จับจับโจรเหรอ
พวกคาวบอยอะมึงเอามาแลกค่าหัว
โอ้โหอ๋อนี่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  trading post มาละกูมาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาออกมาดิของอะไอ้นี่ล้อเป็นเชื้อเพลิงว่ะไปใส่เลย
เออ ใช่ที่มันแบบ ก็วางไว้มันขายได้
เออ ไอ้นี่นี่นี่ขายเนี่ยนี่โอ้โหสี่สิบห้าแพงเหรอวะออกมาอีกดิ
ไม่น่าขาย ไอ้เหี้ยถังถังอันเนี้ยเก็บไว้
เชื้อเพลิงปะ
เชื้อเพลิงขายได้ใช่
นี่ขายได้ดิ
ขาย สามสิบบาทถึงไหมเนี่ยเป็นเงิน
ยี่สิบหมดละหมดละ
เป็นเดท สักแป๊บเนาะเราแบบเผื่อแบบเผื่อใครสักคนแตกมันติดตัวกันไว้อะ
เออเออ ซื้อซื้อสักหน่อยก็ดีนะราคาเท่าไหร่
ชุบ คนละสองอันถ้าสองอันก็ที่มันก็ อย่างละอันดีไหมอันละสิบ
เออก็ได้อยู่
แบบคนละอันอะ
ก็ได้ก็ได้
เอาไว้ใช้ไว้ใช้ไว้ชุบ คนละอันนะแล้วกูเอาวันนี้นะ
<coughs> กูซื้อมาละอืมเดี๋ยวกูใส่กระเป๋าก่อนใส่กระเป๋าไป
มันก็เก็บตังค์
อันนี้ด้วยใช่ไหมนี่อะไรวะเนี่ยด็อกเตอร์อะไรวะเนี่ย
อันนี้ <coughs> เป็นเป็นเหมือน bandage แหละแต่ว่ามันมันใช้ใช้งานดีกว่า
เออซื้อไปสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ
เหมือนดื่มหลายอันมันจะวิ่งไวมั้งแต่ว่าอย่า
อ่าลองดูแล้วกัน
แบบเผื่อไว้ซื้อปืนเลยแต่ช่างแม่ง
ไอ้เหี้ยเหลือสามสิบเนี่ยตอนนี้
ตอนแรกหกสิบกว่าตอนแรกจะให้มึงซื้อปืนเนี่ยมึงจะได้ใช้แต่ว่าไม่ต้อง
เออว่ะไม่เป็นไรครับพัวไปก่อนกับบังเราดีไงเอ้ยเชื้อเพลิงเยอะอยู่
เออ ใช่ เฮ้ยกี่โมงแล้ววะไอ้เหี้ยสองทุ่มแล้วเหรอ
อืม
ไอสัตว์ไม่ทันไรอะ
เอาไงดีวะเดี๋ยวค่อยออกไหม
เอาเดี๋ยวเราเราจะรอจะรอมันเออเดี๋ยวผีมันจะปอน
เช้าดีกว่า
ปอนเดี๋ยวผีมาในเนี้ยให้ผีมาดีกว่าเนาะ
แล้วเราฆ่าแถวๆนี้เอาเนาะ
เออแล้วเราก็เอาศพไปขายเผื่อตัวอื่น
เออมันขายได้เนาะศพจะได้เอาปืนด้วย
มันมันได้เฉพาะหมาป่ากับแวมไพร์
เอ้า
ซอมบี้ขายไม่ได้ซอมบี้ได้แค่เชื้อเพลิง
ไม่เป็นไรเอาเชื้อเพลิงแล้วกันอ่าเริ่มมืดละไอ้เหี้ยมืดแล้ว
ไม่มาแล้ววะ เฮ้ยท้องฟ้าแดงเนี่ย
มืดแล้วเออ
ใช่ปะ ไม่ใช่วะพระจันทร์ธรรมดาไม่ใช่แวมไพร์วะหมาป่าไหม
คืนสีเลือดเหรอบัสมูนเหรอ
เออ Blood Moon เป็นแวมไพร์มา
ซอมบี้มายังวะ
ถ้าหมาป่าก็ตีแรงนะระวัง
มัน มันสว่างเกินไปหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่มันมาอยู่ดี
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงหมาป่า
แต่ฐานปืนฐานฐานปืนมันยิงให้ใช่เหรอ
อะเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเหมือนหมาร้องอะหรืออะไรหรือมันเป็นเสียงเพลงของเอฟเฟกต์วะ
เป็นเอฟเฟกต์ยิงของครับ น่าจะเสียงเอฟเฟกต์กลางคืน
แล้วถ้ามีป่าหมาป่าทำไง พระจันทร์เต็มดวงนะ
แล้วก็ แล้วก็เข้ามาแคมป์ในรถไฟเฮ้ยหมาป่าจริงด้วยวะเฮียดูดิเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยไปเอาศพมัน
เออ
ขายได้ตังค์เยอะกูบอกเลย
ใช่ไหมล่ะ เออ เพราะว่าพระจันทร์เต็มดวงไงมึงดูดิ
เอ้าไอ้ที่ขึ้นไม่ได้วะเวียน
มึงจะเข้าไปข้างใน
กูว่าเข้ารถดีกว่าไอ้
เออ
เผื่อไอ้เหี้ยแม่งมันมันมันอึดเลยมันตีแรงเนี่ยไม่อยากเสี่ยงว่ะ เดี๋ยวกูตายตรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมึงเป็นงานมึงมาชุบเลย
อ๋อมีป้อมปืน
เออป้อมปืนฐานมันยิงให้หรอมีตั้งสี่สี่อันไม่ใช่ไงก็หลับ
เออ เอามึงออกไปแล้วนะเออเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
เอ้าไม่มีอะไรเลย
อันนี้ศพเหรอ
มีตรงนู้น เออศพ
มีมูลค่าด้วยศพ
เออแพงนะ
หมาป่านะ
น่าจะสี่สิบบาทได้เหรอเออ
เชี่ยโคตรแพงแพงกว่ารูปปั้นเมื่อกี้อีกอะ
ถ้ารูปรูปปั้นทองสี่สิบห้าบาทเนาะน่าจะ
เออ
ดีอะดีสุดไม่รู้
ใช้ได้เยอะจัดเลยอะ
เอ้ามันยิงตรงไหนวะไม่เห็นมีเลย
<coughs> ฝั่งโน้นป่ะ
ตายตรงไหน ที่กูเสียวไม่สปอนมาหลังกูแล้วหลับเลย
ระวังนะเว้ยเฮียว่าต้องคอยระวังแถวๆนี้อยู่นะ
มันมืดอ่ะมันมืดอ่ะมองไม่เห็น
เฮ้ยเราเราอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอตอนเช้าก็น่าจะเห็นศพป่ะ
อ๋ออยู่หน้าหน้ารถไฟเห็นละ
เออเออเห็นดวงตาป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
เฮ้ยเช้าแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้วเว้ย
เอาเอาศพไปขายแล้วไป
ไปไปไป
เนี่ย
ศพไปขายก่อน โอ้ย
มีแค่นี้เหรอวะ เดี๋ยวกูดูรอบๆก่อนนะเผื่อแบบมันนอน แบบตาย
อ๋อมันลากเอาใช่ไหม
ก็เก็บเก็บไปก็ได้เก็บศพไปก็ได้
ไอ้เหี้ยทำไมมันลากอะไรไม่ได้เลยวะเนี่ย อ๋อ
ล็อกติดไว้อะมันก็ถือถุงกดแซด
ถือถุงกดแซด
กดแซดศพอะแล้วก็เออแล้วก็ F
อ๋อเออได้ละ ก็ถูก
อาจจะตายอาจจะตายอาจจะมีตายข้างนอกแต่ว่าขี้เกียจไปดูไกล
อ๋อเอาทำไมได้ยี่สิบวะเนี่ยเฮ้ย
แต่รอบๆแค่ ยี่สิบบาทเองอะ
เออ
โดน nerf เปล่าวะราคาหรือว่ามันเท่านี้อยู่แล้ววะ
น่าจะเมื่อกี้กูทิ้งของอะไรมาไม่รู้แม่งกลายเป็นขายของไปเฉยเลยเมื่อกี้
ไอ้น้ำยานั่นยังอยู่ใช่ไหมน้ำยาเขียว
น่าจะยังน่าจะไปแล้วล่ะกูว่า
มันขายได้ด้วยเหรอวะ
เออเมื่อกี้ขายได้ด้วยอะ
ลองถือ ลองถือถุงเงินดิใช่เหรอวะ
ใช่
ลองถือถุงดิ
ถุงเหลือหนึ่งเนี่ย
ก็ขวดปะลองทิ้งอ้าวขายไปแล้วเลย
<laughs> ไอ้เชี่ยมึง
ไม่เป็นเดทมันก็กดมึงกดวางก่อนมึงกด F ก่อน
กดกดอะไร
กด F แล้วกดกด E กด E ที่เป็นเดท
กด E อ่ะ
กด E อ่ะแบบเออ E ใช่
อ๋อเออ E ไปแล้ว
มันจะได้เอาไว้ใช้ไง
เออ <coughs> ใช้แล้วมันหมดไปใช่ไหม
ก็หมดเลย
เราซื้ออะไรไหมเนี่ย
แต่อันนี้เก็บเก็บไปแต่เอ้ยตอนนี้ตังค์เยอะก็อีกสักอันแบนเบนเดทอ่ะคนละสองอัน
มี ซื้ออะไร เออไปไปเฮีย
ไม่ใช่เราเอาไว้ชุบตอนตายเว้ย
ใช่ใช่มันชุบได้เลยเหรอ
ก็ชุบไปเลยแต่ว่ามันก็เหมือนแบบมันมีหลอดอยู่อะแบบว่าหลอดหลอดหลอดมันไม่ใช่กดแล้วมันฟื้นเลยมันก็ต้องมีหลอดรอ
เออ อ๋อไม่มันกดเราเราชุบตัวเองได้เลยใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเราตาย เราเราชุบตัวเองไม่ได้ต้องต้องเพื่อนเท่านั้นเลย
เอ้า เอ้าไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
มันถือต้องมีคนละอันเนี่ย
เออคนละอัน
ไปไปซื้อปืนถ้ามึงจะใช้ปืนอะไรดูงบเลยนะ
มีร้อยสิบบาทเนี่ย
ก็ใช้คนเดียวไปก่อนปืนอะ อยากอยากใช้ปืนอะไรก็
เอาเอาปืนอะไรดีวะอ๋อราคาห้าสิบ
ลองดูงบอะมึงกับปืนอะเราที่คิดว่าโอเคก็ซื้อเลย
ปืนสั้นไหมสามห้า
ก็คงไม่ได้ใช้มั่วอยู่แล้วเราอะใช่ไหม
ใช่
ก็ใช้พัวอะไรไปก่อนอะอย่างมาก
งั้นเอาปืนสั้นก่อนดีกว่างบมันน้อยเอามาสักกระบอกหนึ่งไปกูถือใช่ไหม
มันก็ใช้แต่
โอ้ยมันไปโดนกับไอ้ตัวเหี้ยนั่นตลอด
เหมือนในเด็ก อ๋อมันจังไรอะลากออกมาก่อนใช่ไหม
เออ
เออมันอย่างนั้นมันเป็นที่เกมมันเป็นตัว E
<laughs> ต้องเอากระสุนมาด้วยใช่ไหม
เออกดรัวๆเลยไม่ต้องเหลือแล้วแต่มึงอะมึงคิดว่าใช้ประมาณกี่นัดอะ
เอาสักเอาสักสองแพ็คพอ
ประหยัดตังค์แต่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอาเอานะ
โอ้เหี้ยขนาด
มัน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 นั่นไงใช่ไหม
ไอ้เวรเอ้ยขนาดยืนหันหลังอะก็ยังโดนไอ้ห่าเหี้ยมันเขียนปืนไรเฟิลทั้งที่เป็นปืนสั้นเลยครับ
สี่โมงแล้วไอ้สัส
เอาอีกแกไป
แม่งเอาไปให้
เออเราไปเถอะเราเรารวยแล้วตรงนี้
ซ้ายมือเหมือนจะมีปะใช่ไหมลองดูดิ
เออเฮ้ยเฮ้ยมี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 เดี๋ยวแวะยังไม่เลยยังไม่เลยแวะไหมเอาดิ
เลยอย่างวะ แวะดิ เชี่ยตัวเดียวอ่ะพวกทุบเลยให้เหี้ยนะ
<coughs> มันมีข้างในบ้านหรือเปล่า
น่าจะมีนะ
นั่นไงแขนโผล่มาแล้ว
แหน
เนี่ย
หลายตัว สามตัว
เออ ตายปะตายปะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วเหี้ยศพแม่งทะลุมีอีกปะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเป็นเดทวะมึงเก็บไปดิ
อ๋อนั่นน่ะ
เยอะเกินเออ
เฮ้ยเก็บ
ผมมีแต่ศพซอมบี้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เราใส่กระเป๋าเลยจะเก็บไว้ในตัวเลย
กด กดดีไปเลยเก็บไว้ในตัวก็ได้
เออ
โอ้มีแต่เชื้อเพลิงอะดูดิ
เอาไปไหม
ได้อยู่ก็ดีนะก็ดีแหละ
เอากูลากไปเลยแล้วกันทั้งนั้น
เชื้อเพลิงยิ่งไม่มีอยู่ มันเก็บเก็บไปได้ไหมล่ะ
เก็บลองเก็บดูก็ได้เอา
เก็บเข้าถุงอะ
มาแล้วมีสองอันพอดี
สามสามตัวให้สี่
กว่าเราจะออกแม่งมืดอีกแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
เหี้ยปลอดภัยจัดอะทำตัวเสียเวลาใช่ไหม
<laughs> เสียเวลาเก็บเชื้อเพลิงเอากูติดอะไรอ่ะ เอาเออ
สองทุ่มแล้วเหี้ยอะไรวะ
เอาอีกแล้ว <laughs> เวลาเดิม เวลาเด
เวลาเดิมิ
มเดี๋ยวเอาของออกมาก่อนเผาแม่งเลยเชื้อเพลิง <laughs> เต็ม
เอ้ยเอ้าระหว่างกูขับมึงทิ้งได้เลยเหรอวะ
ทิ้งได้เลยเออ
สวยสัตว์
แต่แค่ว่ามึงขับอยู่แล้วกูจะไปเอาของมานี่ไม่น่าได้ละ
เฮ้ยมันมันไม่มีอะไรใช่ไหมข้างๆเอามืดแล้วด้วยไอ้สัตว์
มันมันมีภูเขามั้งภูเขามีอะไรปะวะ
ไม่ไม่มีเฮ้ยเหี้ยพระจันทร์นี่บอกว่าสีแดงอะ
โอ้โหมืดเออพระจันทร์สีแดงไว้เฮีย
เหี้ยแล้วไง
ไอชิบหาย
ไงดีวะมันวาร์ปเข้ามาในนี้ได้เลยนะบางทีช่างแม่งอะเนาะต้องต้องลองแล้วอะต้องลองดูอะ
จริงปะเนี่ยเรามีปืนเรามีปืนเรา เรามีปืน
<laughs>
ไอเชี่ยชิป
ไม่ไม่แคร์ไอ้สัตว์นะเอาเอาศพขายอะ
ชิปละชิปชิปแล้ว ชิปแล้วคืนสีแดง
อย่างน้อย กูรอมันวาร์ปมาเท่านั้นแหละ
นั่นไงอะไรอะ
แวมไพร์แวมไพร์
แวมไพร์เหรอยิงเลยใช่ปะ
ทุบทุบเอาก็ได้
เฮ้ยเอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวทุบ
พวกพวกพวก มันกัดเราแล้วเราตายเลยอ๋ออ๋อเชี่ยเชี่ย
ไม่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 ตายเว้ยแต่แต่ก็เจ็บตัว แรงกว่าซอมบี้
ก็คือโดนดูดเลือดใช่ไหม
มันตายหรือยังเอาตายแล้วเดี๋ยวก็มาอีกกูเอาไปแปะหลังรถเลย
เอาไปขายได้ป่ะเนี่ย เออลองดูดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรโดนอะไร
เว้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์ได้สองตัว
อะไรวะ แวมไพร์เหรอ
แวมไพร์ไม่ใช่ใช่
ไอ้สัส เฮ้ยทำไมแวมไพร์แม่งหน้าแม่งแบบ <laughs> ปืนปืนปืน
เพลง
เอาปืนออกมา
ทำไมเพลงตึงเลย
ชักก่อน
ยิงยิงลำบากปะล่ะลำบากก็ทุบ
ลำบาก ลำบากไอ้เหี้ย
อาวุธมันมันสามารถทุบ
แต่ว่าระยะไกลมันยิงได้ไง
เออจริงเฮ้ยเพลงดับตายหมดแล้วดิ
เหมือนเหลือตัวหนึ่งว่ะ
รออ่ะ รอเช้าอ่ะไหน
มันเหลืออยู่ข้างตัวข้างข้างรถไฟเราเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยมันวาร์ปมันวาร์ปไปไหนหรอวะ
เออมันว้าไปแล้ว ข้างบนปะวะ
อุ๊ยบนหัวไอ้สัตว์เออ
เออ <laughs> ไอ้สัสใช้หัว
แม่งเอ้ยแต่มันชอบนั่งรถไฟเอ้ยทำไมเลือดมันเหลือแค่นั้นนะ
กูโดนตีอะดิ
เฮ้ยไหน
เอ้ยเอ้ย
ถอยเลยวะ
เบนเนตเบนเนต
ใช้ใช้ใช้มันเด็ดเลยมึงอะ ใช้ใช้เฮ้ยมึงอยู่ไหนนะอ๋อ
อยู่บนนี้บนนี้
<chuckles> อย่าออกรถแล้วกัน
ไม่ออกไม่ออก
ตัด
อุ้ย กู <laughs> ไอสัตว์โดนทุบตั้งแต่อะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ กูต้องอยู่ตรงกลางว่ะ เอ้าเฮียเข้ารถไฟแก
เอออยู่นั่งรถไฟไปก่อนก็ได้
เออนั่งรถไฟก็ได้อะ
ตีเดี๋ยวกูตีให้
<laughs>
โกลัว
จริงๆมันกูก็สามารถตีเอาตีไม่ได้นี่หว่าเฮีย
ลงเยอะ
เฮ้ยได้วะนั่งรถไฟตอนตีได้นะ
ได้ได้แต่ว่าไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเฮ้ยเช้าแล้วปะ
เฮ้ยช้าแล้วช้าแล้ว
ไม่เช็คงานนี้
ไอ้เวรเอ้ย
สับ
โอ้โหเต็มเลย
เฮียหวานหมูด้วย
โอ้โหตรงนี้สองตัวเลยอะ
อันนี้กูวางไว้แล้วนะนี่ดูเฮีย ใช่ปะ มันอย่าอย่าเอาไปเชื้อเพลิงนะเอาไปขาย
เออเฮ้ย เออเดี๋ยวเอาละมึง
เฮียล่อนั่นเลยนะ
ไอ้เวรเอ้ยในเลือดมันก็ฮิวเองแล้วเราไม่ต้องใช้ผ้าพันแผลแล้ว
เออขวามือนี่มันเป็นเรื่องที่ขายของ
ในใน ในภาพกูเมื่อกี้คือกูมองเห็นไปปุ๊บด้านขวาคือแม่งเป็นแบบพระจันทร์สีแดงมาเลยอะ
เออพระจันทร์มันแดงท้องฟ้าก็แดงๆได้ปะ
เออ
นั่นแหละไอ้ไม่มี
พอมันขึ้นมาปุ๊บกูตกใจเลยฮะ
เฮ้ยมีหนึ่งร้อยคืออะไรกระสุนปืนแน่เลยไม่รู้ปืนอะไร
เฮ้ยเหรอ ลองเข้าไปดูดิ
อาจจะกระสุนไรเฟิลเปล่าวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหมีปืนเลยแหละ
ดูสิ อ๋อกระสุนปืนนั่นน่ะปืนกลหนักอ่ะเราเราต้องใช้ไหมน่ะปืนซองอ่ะไส้อั่ว
เอาปืนไหม เออ ลองดูดิ
นี่ต้องไปซื้อกระสุนอีกไอ้เหี้ย
แล้วนี่เรื่องลูกกระสุนของอะไรเนี่ยปืนใหญ่งั้นเราเก็บกระสุนไปดีกว่า
มันมันมันเก็บมันต้องเก็บด้วยนั่นเท่านั้นนั่นใช่ไหม
อืมเก็บไป
อ๋อมันมีสองอันเลยนะ
เอ้าเฮียสบายดิเก็บไปก่อน
อันนี้เชื้อเพลิงเดี๋ยวเก็บเชื้อเพลิงกับไอ้ศพแบบเอามาเอาไอ้นั่นไปได้รูปปั้นหน่อยวะ
อ่ามึงเก็บเชื้อเพลิงให้ แล้วรูปปั้นอยู่ไหนวะนี่เอาละมึงได้เงินละ
มาขาย เดี๋ยวเน้นเก็บเชื้อเพลิงแม่งกู
เราต้องไปหมู่บ้านต่อไปก่อนเนี่ยเรามัวเสียเวลากับไอ้ผีดูดเลือดเนี่ย
เออแต่ก็คุ้มอยู่นะ
<laughs> คืนสีแดงคืนหนึ่งปะเนี่ย
โอ้ยก็ได้อยู่นะ
<laughs> เฮีย
ก็จะมา
เช่นนี้คือป้องกันอย่างดีบอกเลย
ปืนไส้อั่วแม่งมันระยะใกล้อะเด็กใช่ไหม
อืม
ไอ้เหี้ยมันต้องใกล้มากของมึงยังยิงไกลได้
นิดหนึ่งมันเจอคาร์บอยอยู่ตรงไหนอะโอ้โห
มึงเห็นใช่ไหม แต่แต่ถ้ามันยิงโดนเรานี่แสบอยู่นะแรงชิบหายเลย
นี่กูว่าเราขับผ่านไปดีกว่าไหมมันเยอะไปหรือเปล่าวะเออมันมีปืนปะ
ไม่ต้องเอาต้องเอาด้วย มันมีดิมันมีทุกตัวเลย
โอ้โหไม่ไหวว่ะเฮีย
แล้วถ้ามันใช้ซองคือเราหัวโดนหัวเราหลับ
เออเราต้องเราต้องหลบไว้หน่อยอุ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
สาเหตุที่กูเอาที่ที่แปะไว้อะ
เออเออโอ้ยเชี่ย
กูบอก เดี๋ยวแล้วศพไม่ศพแวมไพร์มันนั่นเนาะเอ้า
ศพแวมไพร์ยังอยู่
นี่คาวบอยไม่โดนรถไฟเราชนวะ
เอาทำไงเฮ้ยมันยิงเรามันมีตัวนึงเนี่ย
ไม่ไม่ก็มันตาย อะไรอะไรน้อง
มึงมีปืนใช่ไหม
มีสองนัดหมดละ
เอาม้าไอ้เหี้ยม้าเอาม้ามาไหม
นายมึงเห็นไอ้นั่นไหมที่มันเดินตามมายิงมันได้ปะม้าเดี๋ยวม้าเอาไว้ขี่ไปมึงเห็นว่าเดินมาแล้วน่ะ
เออเดี๋ยวยิงไงมันยิงไกลไม่ค่อยโดนว่ะเฮ้ย
เฮ้ยยิงยิงไปยิงไปให้มันตาย
เฮ้ยโดนไอ้เหี้ยตายเลยเอามันไปเก็บได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะเดี๋ยวส่งไปด้วยกันเลยไปเราอะ
เออเนี่ย <laughs> เฮ้ยเราเดินมามันมืดปะเนี่ยเอ้าเหี้ยมีม้าอีกอ่ะมึงมึงต้องเก็บศพนี่หว่าเหี้ยของกูเออ
เฮ้ยมึงเอาม้าขี่ไว้ เก็บศพไว้เอาไว้ไปแลกเงินไง
เฮ้ยขี่ม้าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมีม้าสองตัวนี่
เหี้ยศพม้าตายหมดเลยอะโดนรถไฟชนตายหมดแล้วม้าดูดิ
เอา แม่งเอ
ไอ้เหี้ยเ
ย เอาแล้วมันไปยืนให้รถไฟชนทำไมวะ
ไม่เป็นไร
มีปืนด้วยน่ะ ใช่ป่ะน่ะ
เก็บไม่ได้เว้ย
อ๋อไม่ได้เหรอ
ใช่มีแต่
โห
เอาไว้ขายแค่นั้นนะใช่ไหมโอ้โหแม่งเป็นเงินรับทรัพย์เลยอะ
เรียบร้อย <laughs> โอ้ย เรารวยแล้วว่ะ
ไอ้ถุงเต็มแต่ก็แบกได้อยู่เออหมดแล้วเนาะ
<laughs> เออ
อันนี้เอาเชื้อเพลิง
เนี่ยม้าตัวนี้เราเอากลับไปด้วยเนี่ย
ไอ้ที่กูว่าไม่ต้องแวะแล้วมั้งกลับเลยฮะแบบไปเลยนะยาวๆเลย
เออไม่ต้องละ ยาวๆละ
เพราะว่าตังค์เยอะแล้วนะ
ต่อให้เป็นคืนสีเลือดก็ไม่ต้องแวะ
ก็คือสีเลือดก็ให้มันมาที่ป้อมปืนเลยใช่ไหมเราก็ดักแคมป์
เออ
แคมป์ในบ้านม้าก็มึงเก็บในบ้านในถุงไหมล่ะ
นี่ไง เอาไว้ในถุงเหรอ
เผื่อแบบไม่ใช้ไงเออ
อ่ะลองดู
มึงถุงในถุงมึงมีอะไรบ้างอะของเกะกะเยอะไหม
ก็มีแต่ของพวกแบบขายอย่างเดียว
ก็
ได้อยู่
เก็บเก็บไว้เออมันเอาไว้ขี่อะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดเซตออกก่อน
เก็บม้าในถุงเอาไว้ขี่
เดี๋ยวนะ กูต้อง โอเค กูกด เฮ้ย มันเก็บไว้ในถุงไม่ได้ว่ะม้า
หรอ
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮียมันกดต้องกดยกเลิกมันก่อน
เออ โอ้ศพม้ากี่ตัวนะอ๋อ
ศพม้ามันเอาไปเผาได้ใช่ไหม
ได้ได้เราต้องเอาไว้เผาอะถูกแล้วเว้ยเพราะมันตายแล้ว
โอเค เอา
ศพคาวบอยก็เดี๋ยวค่อยไปอุ้ยมืดแล้วว่ะหายใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยม้าติดไอสัตว์ม้าติด
มืดปะ
เฮ้ยเอาเอากู
มาเอ้าเฮียม้าไปไหน
เอากูบั๊กอะไรวะ เอาเอา
อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ อะไรวะ
รู้เฮียไปเข้ามา
เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูเข้าไปไม่ได้ อ๋อ เข้ามาได้แล้ว
ยาวๆเนาะ
เออ สามทุ่มแล้วเนี่ย
เข้าบ้าน
เดี๋ยวไปเจอที่บ้าน มาถึงหมู่บ้านก็ขายของเด็
ลองทิ้งศพดู
อันนี้ศพปะเนี่ย
ก็กลายเป็นถุงเงินอะกี่บาทวะนะเยอะปะ
น่าจะศพ สามสิบห้า
เออเร็วเยอะกว่าหมาแล้ววะ
เออ
มันมันเก่งกว่าด้วยมันมีปืนอะ
ใช่
แต่หมาตีแรง
โห มีแต่ถุงไงทีเนี้ย เอ้ตอนนี้ไปซื้อกล้องมาใหม่ในโดโคตรเท่อะกล้องอะกล้องโบราณนะในวิธีใช้นะกด E กับมันปึ๊บ ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปมันเป็นแบบเลนส์วายนิดๆด้วยนะแต่ว่ามันไกลอะเวลาถ่ายแล้วมันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ภาพที่ได้ก็สวยอยู่นะใช้ได้อยู่เยี่ยม
เนี่ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะของร่วงเหรอ
ไอ้ตะเกียงตกน้ำไอ้สัส
เอ้า
ตะเกียงมันตกน้ำ
เออ
ช่างแม่งไรสัตว์มองไม่เห็นเลย
เอาเอาเชี่ยกูเห็น
ไม่ไม่แต่กูวางไอ้นี่ไว้แล้วในการกระสุนนะไอ้ผีล่วงน้ำเต็มเลย
เออเออกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่กูห้ามโดนปุ่มเลยอะเพราะเกิดโดนปุ่มกูมันโดนแป๊บเดียวแม่งหลุดเลยเว้ยเฮียเฮ้ยแล้วเรามองไม่เห็นเลยพื้นอะ
กระโดดกระโดดกันหลุดก็ดีนะ
เออ
เออพอละมองใช่มองไม่เห็นรอรอเช้ารอเช้าก่อนมองไม่เห็นเลย
สายหน้าเอา ไอ้เฮียล่วงแน่ถ้าเกิดเดินเนี่ย
เออ
ไม่รอดไอ้เฮียอย่างเงี้ยเสือกตะเกียงล่วงไอ้เฮีย
สัตว์ เนี่ยกูจะวางเว้ยกูจะวางติดพื้นไงทีนี้แม่งร่วงไอ้สัตว์มันมืดอะ
อ่ะ อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ช่วงสุดท้ายของเกมแล้วนะ
แต่กูหยิบกล้องมานะให้บอกเลย
เออตอนนี้กูหยิบเว็บแคมขึ้นมาถ่ายไงตอนนี้กูอะ
รู้เลย กูกล้องในเกมไงอันนั้น
อ่า
กูเก็บอะไรอ๋อเฮ้ยสองอันกูเก็บกล้องกับอะไรมาวะนะช่างแม่งละ
เอาเสียงเพลง เดี๋ยวต้องไปตัดเสียงเพลงออกแหละอันนี้น่าจะลิขสิทธิ์เพลงอย่างเงี้ยต้องพยายามพูดเข้าไว้พยายามพูดเข้าไว้พูดให้มันเยอะๆเข้าไว้เหี้ยพูดแทรกเสียงเพลงเข้าไว้โอ้ยงี้ผีก็ร่วงเต็ม
ก็เผื่อเพลง เพลง
<laughs> พูดแทรกเข้าไว้เดี๋ยวมันให้มัน
ที่มันแห่มากันเยอะเชื่อกูว่าเพลงอะ
เออเฮ้ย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 
มันจะมาไม่ได้เพราะกูวาง
เฮ้ยเราเล่นเคลียร์วันเดียวหมดเลยไงว่าเราก็โหดเกินไปหรือเปล่าเกมแนวเนี้ย
ที่การสุด ธรรมดานะไอ้เกมก็ตอนแรกกูเล่นกูเล่นผ่านมาแล้วไงเกมนี้
เมื่อวาน โอ้ยเมื่อวานที่กูเล่นมันยังแบบยังแบบกระจอกอยู่เลยอะ
โอ้ยเต็มพื้นเลยว่ะ
เออเต็มเลยอายุเยอะเลยอะ
แคมป์ด้านล่างเราอะตอนนั้น
เออ
ดีนะไม่ใช่แวมไพร์ที่ไม่นั้นมันเสิร์ฟเราบนนี้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นคลิปแถมแล้วกันอุตส่าห์ซื้อมาเงินก้อนสุดท้ายเฮียตะเกียง
ไหนแล้ว
<laughs> เฮ้ยฟ้า
เฮ้ยไม่เห็นมีคาวบอยอยู่เลยวะ
ฟ้าเริ่มสว่างแล้ววะ
แป๊บนึงเดินไปดิ
เฮ้ยสว่างแล้ว
มึงอยู่ตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวกูเช็คก่อน
เออ เช็คดิ
เฮ้ยคาวบอยไม่มาวะเฮ้ยรอบนี้มัน
เฮ้ยมันสบายเกินไปหรือเปล่า
ตอนกูเล่นคนเดียวตอนกูโซโล่คนเดียวมันมาเยอะเลยเว้ยแสดงมันปรับอ่ะ
หรือว่าเพราะเราไอ้นี่เปล่าเพราะเรายิงคาวบอยหมดแล้วเปล่า
ไม่แน่นะเอ้ยแต่เมื่อก่อนกูตอนกูเล่นคนเดียวตอนแรกอะมันกูกูเคลียร์หมดแล้วมันมาอีกเว้ย
เออแล้วเราอ๋อนี่สะพานมาแล้วใช่ไหม
แต่คาวบอยจากข้างนอกที่ขี่มา
ไอ้เชี่ยมึงเอากล้องมาด้วยใช่ไหม
เอ้า
เอามาลูกไปเร็ว
มาเออต้องแม่งไปไหนแค่สะพานจะลงมาแล้วเนี่ย
เอากล้องไป เออเราจะเอากล้องไปด้วยเว้ยกล้องนี่สำคัญเลยเนี่ย
มันจะจบเกมเลยถ้าเวลาถ้าเวลาหมดมันจะจบเกมเลยไหมแล้วก็ถ่ายรูปไปอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
<laughs> อ๋อ
ไปกดเหี้ยกดกดแล้วก็รีบเดิน
วางไว้วางไว้ อ่ะกดล็อกมา
เดินมาเดินมาเดินมา
นี่ยังไง
เออ ยืนยืนซะสับ เออเอา
เยี่ย
เป็นไง
ได้พอดี
บีว่าไง
แปดหมื่นเมตร
ว่าได้ตังอะไรไหมเออเป็นไง
เออโธ
จบเกม่
ไอ้น้อง
ยังไม่ได้ใช้ยาเลยนั่นน่ะไอสัตว์
เออซื้อกูซื้อทำไมอ่ะ
ปืนไม่ได้ใช้เออเออปืนได้ใช้ใช้แค่ยิงบอท
เออ ใช้ปืนเดียวด้วยกูอะเอาละ
เออไรเฟิลด้วย
ในที่สุด
มันได้ตังค์เท่าไหร่วะเช็คได้ปะ
ก็เคลียร์เสร็จแล้ววู้ ไม่ได้ว่ะก็ประมาณนี้แล้วเนาะวิธีการเล่นในเกมบ้านเนี่ยก็มาไกลแล้วนี่แหละใครชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคเจอกันอย่าลืมกด sub ด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's